เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า พี่น้องคะวันนี้ยายจ๋าจะมาทำตุ๋นไข่กินตอนเช้านะคะคนป่วยไม่รู้จะกินอะไรเนาะ นี่ก็คือเครื่องนะคะจะใส่ใบกระเทียมป่าหั่นใส่กับต้นหอมพริก หอมแดงแล้วก็กระเทียมเจียวอยู่ด้านโน้นเนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้าเริ่มกันเลยนะคะ เอาแบบสูตรโบราณเลยนะคะสูตรบ้านเราเนาะ เหมือนนึกอยากกิน จะใส่น้ำปลาร้าด้วยพี่น้อง ตีไข่ ใส่น้ำนะคะ ไม่ได้กินไข่ตุ๋นนานแล้วเนาะ จะออกมายังไงมาดูกันค่ะ ใส่รสดี ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดนึงว่าจะเหยาะน้ำปลาร้า หอมแดง อันนี้น้ำปลาร้าไหมนะคะ ยายจ๋าจะใส่นิดนึงเนาะนึกถึงตอนเป็นเด็ก นึกถึงตอนเป็นเด็กนะคะ นี่เราก็ใส่พริกลงไปเลย เพิ่มน้ำอีกนิดนึงนะคะ ต้นหอมแล้วก็ใบกระเทียมป่าใส่ลงไป รู้สึกถ้วยจะเล็กหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วตามด้วย กระเทียมเจียวพี่น้องคะ กระเทียมเจียวนะคะ นี่เลย แล้วก็พริกไทย นี่เรามาลงกระทะกันเลยนะวันนี้จะไม่ใช้ซึ้งนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอน นึ่งเสร็จเนาะยายจ๋าใช้กระทะ แล้วก็ปิดฝาเลยจ้าพี่น้องค่ะ นี่ ไข่ตุ๋นเรามารอกันนะคะ10 นาทีเนาะ มาดูหน้าตากันนะคะพี่น้องค่ะ อุ้ย นี่เลยจ้าเรียบร้อย นุ่มๆ แซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากตุ๋นไข่นี่ แซ่บๆทั้งน้ำปลาร้าทั้งนะเครื่องแน่นๆเลยนะคะ มาอยากกินแบบเนี้ย ต้มๆทอดทอดก็ไอเนาะ พริกสดด้วยนะ ไอเรื่องเผ็ดนี่ขาดไม่ได้นะคะ ร้อนๆเลย ตักข้าวมานิดนึงเนาะ เพราะนี่ก็10 โมงละ แน่นแน่น อยากให้เห็น นานแล้วไม่ได้กินไข่ตุ๋น หอมน้ำปลาร้า เผ็ดพริกกระเทียมเจียว แบบโหดๆของคนป่วย อันนี้กระเทียม ใบกระเทียมนะคะ แต่หั่นใส่แล้วเนาะดิบๆตอนนี้ยายจ๋ากินไม่ได้เลยเพราะกินเข้าไปเนี่ย ทำให้คันคออุ้ยได้รสชาติเผ็ดนะเนี่ยวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาอวดไข่ตุ๋น บ๊ายบายค่ะ